ขยันเปลี่ยนกันจริงๆหายฉากละชุดเลย นางเอกกูคงไม่ได้ดูเขาเลยมั้งนะ ใส่สีดำมาแม่งพระส้มเชียว
ศึกสงครามเป็นอย่างไรบ้าง
มีชัยชนะพุทธิเจ้าค่ะ ราชโอรสกำลังเดินทางเสด็จกลับมา โอ้โหโอ้โห โอ้โหเหนื่อย โอ้โห โอ้โห โอ้ยโอ้ เหนื่อยโอ้โหเหนื่อยเหนื่อยโอ้โหเล่นดีจริงลูกไอ้สัตว์เอ้ย
ว่าใคร
บ้าว่านู่นพิพาทนู่น
ฮะ ฮะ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 เด็ดพ่อ ฮะฮะฮะลูกฮะมาฮะมาฮะแวว
ฮะฮะฮะ
ท่านพี่
เฮ้ยเป็นไรเบาหวานเข้า เบาหวานขึ้นเปล่าดูสิ
ตายแล้วเป็นอะไรไหมคะ
เปล่าความดันความดันขึ้น
โอ้ท่านพี่ผม
ลูกพ่อ
ยืนพ่อ ที่เขากลับมาแล้วพระเจ้าค่ะ
เป็นยังไงบ้าง
ศึกครานี้กระหม่อม ได้รับชัยชนะกลับมาพระเจ้าค่ะ
เก่งจริงๆลูกพระองค์ท่าน
นี่คือหัวศัตรูพระเจ้าค่ะ
หัวศัตรู สมแล้ว ที่เป็นลูกของพ่ออธิราช เมื่อมีชัยชนะ เราต้องได้หัวศัตรูมา
ไอ้ลูกเกลคุณมึงไปตัดหัวนพรัตน์มาทำไม
หัวศัตรูหัวศัตรู
อ้าวดูไปยืนดูหน้าตัวเองซะแล้ว อาปากกัน
ท่านพี่ไปบ้าตามมัน
แล้วไปทำให้เหมือนจะได้
โอ้ยใครจะไปปล่อยให้หัวหน้าล่วงได้
มันยิ่งอำอยู่ก็ไปทำเหมือนป่าบ่าพระเจ้าค่ะ หม่อมฉันมาอยู่แผ่นดินพม่า หม่อมฉันเป็นคนไทย คนไทยรักชาติและศาสนา เทิดองค์เจ้าฟ้าทรงเปรียบเนื้อนาบุญ
อ่ะอาจารย์เนา ให้คะแนนหน่อยสิ
คืออะไร
หม่อมฉันก็ซื่อสัตย์กับพระองค์แต่หัวศัตรูมาเหมือนกันเนี่ยค่ะ
แล้วมันเกี่ยวอะไรกับเพลงมึง
ไม่ได้เกี่ยว
เขายืดเวลาให้ไง
มันจะมีบทสักนิดนึงนะไม่ได้พูดที่อะไรเดินตามทั้งเรื่องเลยเรื่องอะไรก็ไม่รู้
เอาเปิดหัวมา
เปิดมา
รายได้ไม่ดีเหมือนไลฟ์สดเลยฮะ ว่าไลฟ์กลับไปไลฟ์สดดีกว่า รีบไปเลยค่ะ จะตัดด้วยมือของฉันเอง
ไอ้ตั้มนี่มึงไปตัดหัวลูกกูมาเหรอ
ลูกลิเกซนชิบหายเลยวิ่งกันทั้งคืนเนี่ยไม่รู้ลูกใครไม่รู้
ลูกกูนี่ไหนชิบหาย
ฮะ กูตัดหัวลูกมือเนี่ย อีกคนนี้ใช่ไหมที่ได้กับแดนเซอร์
เซอร์พ่อมึง เข้าเรื่องเลยอย่ามายุ่งกับกู
แล้วมังปออยู่ที่ไหน
ราชบุตรมังโปขึ้นเป้าด่วนเลยพระเจ้าค่ะ
โอ้อยู่ไหนลูกมากเลยลูกแม่
มาแล้วพี่
เป็นยังไงบ้างลูก ทำไมไม่ยิ้มเลยลูก
ถวายบังคมพระเจ้าค่ะ
มังโป ศึกนี้มีชัยชนะหรือไม่
เกล้ากระหม่อมได้รับความพ่ายแพ้กลับมาพระเจ้าค่ะ
ข้านึกอยู่แล้วตั้งแต่แรกว่าศึกนี้ เจ้าต้องพ่ายต่อศัตรู คนเยี่ยมข้าอธิราชราชา ใช้ชีวิตมา แทบจะเกินครึ่งคน
มึงเกินครึ่งไปนานแล้ว
ผิดชอบชั่วดี
ละนาดไม่ต้องตีกูจะฟังไอ้เฮียนี่เขาพูด
มึงด่าใคร
เปล่าไอ้วิกเขาจะพูด
ผิดชอบชั่วดีข้าย่อมรู้
ใช่
ใครดีใครชั่ว
นี่
ข้ามองเห็น
มองเห็นหมดไอ้ที่พายตาเป็นต้อมองไม่รู้เรื่อง เลวขนาดนี้มึงยังดูว่าดีอีก
เพราะฉะนั้น
นี่
ไม่มีใครมาตบตาข้าได้
กูอยากจะถีบให้กระเด็น
มึงว่าใคร
คุยกับแม่เขาอยู่ ตกลงยี่สิบสองเหมือนเดิมนะแม่นะ ย้ำไม่แน่นอนก่อน <laughs> ไม่มั่นใจ
ใครคนดีใครคนชั่ว
นั่งทำหน้าเหมือนจะไม่หาอีกแล้ว แม่นั่งอยู่นะ
เขาจะไม่หาเพราะมึงทวงข้าวต้มเขาเนี่ย
งวดหน้าขอเป็นข้าวผัดนะแม่
ราชครู
พระเจ้าค่ะ
ต่อเลยละนั่น
รู้จักต้นกล้วยไม้ไหม
เอายากล้วยไม้มาอีกแล้วสัตบันกูยังงงอยู่เลย เรื่องยี่อะไรรู้ไม่รู้นะ
รู้จักดีสิพระเจ้าค่ะใครจะไม่รู้จักต้นกล้วยไม้
ดอกกล้วยไม้ มีความสวยสดงดงาม ส่งกลิ่นหอม คุณประโยชน์ของมัน เสียบไปที่โต๊ะหมู่
นี่
แจกัน
สุดยอดวันนี้พูดเป็นบ้องๆเลย
ไม่เกินสามวัน ก็เหี่ยวเฉา จับทิ้ง ไปที่ขยะ หาคุณประโยชน์ไม่ได้
ใช่
ต้นกล้วยไม้
นี่
มันก็ไม่ต่างกลับไปมังโต เพราะฉะนั้น ฟังคำสั่ง จงยกทัพไปอีกครั้งหนึ่ง แล้วตัดหัวศัตรูกลับสู่แผ่นดิน แต่ถ้าหากเจ้าตัดหัวศัตรูมาไม่ได้ อย่ากลับมาให้พ่อเห็นหน้าอีก ไป
เจ้าพี่
พระบิดา
ฝ่าบาท
พระบิดา
หม่อมฉันมีเรื่องจะกราบทูลพระองค์ฟังกระหม่อมก่อนพระเจ้าค่ะ
เอาไม่ฟังแล้วล่ะจะ
ฝ่าบาท
ไปแล้ว
ปังปอง
เชิญเสด็จพระองค์ท่าน
เจ้าพี่
เมื่อรับคำสั่ง เนื้อตาผมหลัง ลิ้นไหล แต่จำเป็นต้องไป แม้นว่าใจ คมคืน
องของแม่
เสด็จแม่
แทบขาด คงหมดโอกาส จะเลี้ยง หัวใจ แทบแหลกแตกเป็นเสียงมันมีแค่เสียงสะอื้น กลัวลูกจะเป็น เช่นไฟ ที่อยู่ ไกล กองฟืน ระวังตัวด้วยนะลูกนะ
ลูกไปในครั้งนี้ ถ้าหากว่าลูกยังมีบุญวาสนา ลูกจะกลับมา กราบแม่อีกครั้งนะแม่
เจ้าต้องกลับมายังไงเจ้าก็ต้องมีชัยชนะนะลูก
ราชครู ฝากดูแลแม่ข้าด้วยนะ
หม่อมฉัน ผมจะตามไปช่วยพระองค์ด้วยพระเจ้าค่ะพระองค์รอฉันด้วย
ขอเดชะทรงได้โปรดนรธาราชครูขอให้สัจวาจา จะดูแลองค์พระราชบุตรมังโปยิ่งกว่าชีวิตของเกล้าหม่อมฉัน
เราขอฝากลูกของเราไว้ด้วย
เชิญเสด็จพักผ่อนเถิดพระเจ้าค่ะ